สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนต่างๆและตอบคำถามที่สงสัยกันว่า เหรียญนั้นๆนะครับมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับและราคาจริงอย่างที่เคยเห็นการโฆษณานะครับตาม สื่อ นะครับโซเชียลมีเดียกันหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำเหรียญที่ผมจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับนั่นคือเหรียญกษาปณ์นะครับชนิดทองคำทองขาวไม่ใช่ทองคำนะครับทองขาวนะครับตาแผ่นดิน โทษ ไม่ใช่ทองขาวตาแผ่นดินโทษทีนะครับทองขาวตาครุฑพ่าห์นะครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับ ราคา1บาท ราคาหน้าเหรียญนะมูลค่าหน้าเหรียญ1บาทด้วยกันนะครับมา ดูรายละเอียดกันครับ นะครับ เดี๋ยวผม ขอโฟกัสก่อน นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับจะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับระดับพระอังสานะครับพินพระพักตร์ไปยังเบื้องซ้ายนะครับริมขอบบนมี พระปรมาภิไธยนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวาจะมีคำว่ารัชกาลที่9นี่นะครับเหรียญจะเป็นอย่างนี้ พลิกกลับไปนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมพลิกกลับแล้วหัวจึงสลับ หรือกลับด้านกันนะครับเหรียญหมุนเวียนจะออกแบบมานะครับให้หัว กลับด้านนะครับ ถามว่ารู้ได้ไงก็ลองกลับไป หยิบเหรียญนะครับหมุนเวียน ปัจจุบัน ขึ้นมาแล้วก็ลองพลิกกลับจะเห็นว่าเหรียญหมุนเวียนทั้งหมดนะครับมีการกลับด้านกันแต่ในขณะที่เหรียญ ที่ระลึกนะครับ หัวกับก้อยนะครับจะอยู่ด้านเดียวกัน โอเค มา ดูด้านหลังมั่งนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปพระครุฑพ่าห์นะครับเบื้องบนมีข้อความว่า รัฐบาลไทยนะครับและปีพ.ศ. 2517 นะครับเบื้องล่างมีข้อความบอกราคา1บาทนี่ นะครับ เหรียญนะครับประกอบด้วยนิกเกิล 25% นะครับทองแดง 75% โดยประมาณนะครับนี่คือเหรียญ1บาท ซึ่งเหรียญ1บาทนะครับ มีการผลิตออกมาประมาณ 248,978,000 เหรียญนะครับ จึงจัดได้ว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ มีจำนวน พอสมควรเลย นะครับมีจำนวนพอสมควรเลย ราคานะครับ ราคาตอนนี้เนี่ย นะครับประมาณ ราคาแบบเหรียญ UNC หลักร้อยขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงหลักพันเนื่องจากเป็นเหรียญที่หาง่ายนะและมีจำนวนมากนะครับ ซึ่งตามความเชื่อของหลายคนนะครับหลายท่านก็เอาเหรียญนี้นะครับไป ทำเป็นพระเครื่องนะครับแขวน คอ นะหรือไปมีความศรัทธาในเหรียญนี้นะครับเนื่องจากเป็นรูปพระครุฑพ่าห์อันเป็น รูปศักดิ์ เรียกว่าอันเป็น สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์สื่อถึง นะครับสื่อถึงสถาบันนะครับพระมหากษัตริย์รวมถึง โดยเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับครุฑโดยครุฑเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัตว์ กึ่งเทพนะครับในวรรณกรรมอินเดียนะครับ พญาครุฑ ชื่อเวนไตอันเป็นพาหนะนะครับของพระนารายณ์นะครับ ครุฑพ่าเนี่ยจึงมา ครุฑพ่าเนี่ย ทำไมถึงเรียกครุฑพ่าครุฑพ่า หมายถึงครุฑกลางปีกนะครับสื่อถึงครุฑที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์โดยตรงนะครับกลางปีก แสดงถึงความ เข้มแข็งแข็งแกร่ง ถึงพลังอำนาจนะครับ ซึ่งครุฑกลางปีกเป็นสัญลักษณ์ของราชบัลลังก์นะครับและ ซึ่งเป็นตาประจำแผ่นดินของประเทศไทยที่สืบทอดกันมานะครับ พาในที่นี้ก็มีความหมายซึ่งแปลว่าพาหนะนั่นเองจึง บางส่วนจึงมีความเชื่อในเรื่องของ การแขวนนะครับเหรียญ นะเหรียญตาครุฑนะครับครุฑพลารูปพระครุฑพ่าห์นะครับ จะป้องกันอันตรายนะครับหรือ อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับตามความเชื่อทำให้ ด้วยความที่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าอยู่แล้วนะครับ มีราคามากกว่าหน้ามูลค่าหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับแต่พอเรา มีความเชื่อหรือเรื่องราวนะครับ อย่างเช่นคนที่แขวนพระครุฑพ่าห์แล้วก็รอดพ้นจาก เหตุการณ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ราคาของเหรียญนะครับ ราคาของเหรียญปีพ.ศ. 2517 นี้นะครับราคาสูงขึ้นมาพอสมควร นะก็ประมาณหลัก100ถึง อาจจะเกือบถึง 300-400 นะครับโดยประมาณ นะครับ แต่ถามว่าราคา เดิมๆเนี่ยถ้าเกิดเขารับซื้อกันจริงๆเนี่ยก็จะราคาประมาณหลักร้อยต้นๆโดยประมาณ นะครับคือมีจำนวน มีจำนวนค่อนข้างเยอะ นะมี200ล้านเหรียญกว่านะครับ200กว่าล้านเหรียญเนี่ย นะทำให้ทุกบ้านเนี่ยมีเป็นกอบเป็นกำเป็นปีเป็นถุงเลย นะครับ โอเค ส่วนบางคนอาจจะมองว่าพอเป็นเหรียญเก่าแล้วคิดว่าต้องราคาสูงซะหมดนะครับซึ่งเหรียญที่ราคาสูงเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่า เหรียญนั้นมีจำนวนผลิตที่น้อย หรือเปล่าแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากจริงๆไหมอย่างเช่น เป็นเหรียญที่แปลกนะครับหรือ บล็อกพิมพ์นะครับผิดรูปผิดร่างอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะไม่เกิดกับเหรียญเท่าไหร่แต่จะอาจจะเกิดจากธนบัตรนะครับในช่วงขั้นตอนการพิมพ์ของธนบัตร นะซึ่งในธนบัตรบางทีเนี่ยในวงการเขาเรียกว่าธนบัตรแปลกนะครับธนบัตรหายากธนบัตรตลก นะครับซึ่ง ธนบัตรพวกนั้นแหละแม้จะชำรุดในแง่ของการมุมมองอ่ะคือธนบัตรพวกนั้นอาจจะชำรุดอย่างเช่นลืมใส่สีหรือลืมผ่านกระบวนการการผลิตขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ทำให้ ธนบัตรนั้นแปลกไปก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับในวงการการสะสมนะ เหรียญก็เช่นกันแต่เหรียญนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะราคาจะไม่สูงนักนะครับหลายท่าน เข้ามาชมก็หวังที่จะบ้านฉันมีนะบ้านฉันมีฉันอยากที่จะ เรียกว่าขายให้กับนักสะสมนะครับขายให้กับคนอื่นๆฉันต้องขายราคาเท่าไหร่ดี นะครับหรือขายให้นักสะสมราคาเท่าไหร่ดี นะครับก็ต้องไปตรวจสอบนะครับว่าแต่ละแห่งเนี่ยเขารับ ราคาประมาณราคาเท่าไหร่นะแต่ราคาที่ผมประมาณก็อย่างที่บอกนะครับ UNC ก็ประมาณหลักร้อยขึ้นไปไม่ถึง500หรอกไม่ถึง400หรอกนะครับโดยประมาณหลักร้อยกว่าๆซึ่ง เอาว่ากันตามจริงนะถ้าเกิดมีคนรับซื้อเหรียญนะครับ1บาท ราคา100บาท ถามว่า เหรียญเนี้ยมีมูลค่ามากกว่าตัวของเหรียญเองถึง100เท่าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ น่าจะแปลกอะไรที่ ถ้าขายไปก็กำไรแน่นอนในด้านการ ค้าขายนะครับในด้านการลงทุนอะไรประมาณนี้ของผมก็มีเหรียญนะครับ นี้เหมือนกันเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2517 แต่ผมเนี่ยไม่ได้จัดจำหน่ายหรอกนะครับอยากเก็บสะสมเอาไว้ดูให้ลูกให้หลานดู นะ ที่วันนี้นะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญนะครับ1บาทก็ต้องการให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเนี่ยได้ ตรวจเช็คนะครับรายละเอียดนะครับจะได้ นำไปประกอบ บางท่านเนี่ยอยากจะเก็บสะสมไว้นะแต่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่มี เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญเหล่านี้นะครับมาฟัง ของผมนะครับก็ไปเล่าให้ลูกให้หลานนะครับที่ โตขึ้นมานะครับ ให้ท่านให้เขาได้ฟังกัน นะถึงเรื่องราวความเป็นมาของเหรียญเหล่านี้โอเค ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวผมคงต้อง พูดคุยกันที่เหรียญอื่นๆอีกนะครับต่อไปเรื่อยๆนะก็ฝากคลิป ดูคลิปนะครับในช่อง NG-Review ด้วยนะครับ